เจ้าภาพเลยน้องปูไทยนะคะสุดยอดขอบคุณเจ้าภาพ ที่มีความสนุกสนานให้กับพวกเราวันนี้ทองไทยจัดเต็มนะคะถึง1 ทุ่มนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างงานจบแล้ว
ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดี จัดอีกแน่นอน
ประมาณเดือนไหนคะ
เดี๋ยวขอดูสถานที่ก่อนค่ะ อีก2-3 เดือน แต่จัดเรื่อยๆค่ะ จัดเรื่อยๆ
ขอโทษบางคราที่ต้องเหินห่างและมีบางครั้งที่เคยขัดใจ บางอย่างต้องขอมากไป เจ้าที่หัวใจเขาห่วงแหน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน ยอมอยู่ข้างใจ แต่ไม่ขอเป็น ก็อยากให้ชิดมาข้างใจ ต้องเตรียมตัว ทำแทนไม่ได้ ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ให้อยู่บนพื้นดิน น้ำตาล้นผมกระริน หรือเพิ่งได้ยิน แต่เธอ บอก
แล้วขอบคุณเพื่อนๆมา
ค่ะขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณพี่ชยาที่วันนี้มา
ให้กำลังใจกันเนาะ
ให้กำลังใจ น้องๆขอบคุณมากค่ะ
ทำไมถึงจัดงานและครั้งที่สองใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ชอบสนุกค่ะ ก็เลยแบบจัดขึ้นมา ไม่มีอะไรเลย <laughs> สนุกอย่างเดียว
แต่เสียงเพราะมากเลยเมื่อก่อนนี่เป็นนักร้องหรือเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
มากค่ะ ไม่ค่ะไม่ได้เป็นอะไรเลย
แล้วทำไมร้องเก่งอ่ะ
ชอบร้องค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ไม่ได้เป็นอะไรเลย ตามน้ำค่ะ
แล้วเมื่อกี้ร้องเพลงอะไรนะ
ไม่ใช่แฟน
ไม่ใช่แฟนเอาต่อสิ
<laughs> ไม่แล้ว
ทำแทนอะไร <laughs> ทำแทนไม่ได้ โอ้แล้วเสียงดีมากเลย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะคุณปูขอบคุณค่ะ